สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มันมีสินค้าตัวใหม่มาให้เราลองไว้มันคือโช๊คอัพยี่ห้อ Caribbean เป็นโช้คแบรนด์ใหม่นะ แบรนด์ใหม่ ล่าสุดที่เป็นของคนไทยเลย ที่เพิ่งมาทำตลาดตอนนี้ ก็ราคาตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ แถมที่เด็ดๆเลยคือรับประกัน สอง ปี ซึ่งถือว่าเยอะเลยนะครับ รับประกัน สอง ปีเลย ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย รับประกันถึง สอง ปี
สองปีเลยเหรอ
สอง ปีเนี่ยลองที่
โอ้โห
ทางทางคนเสนอบอกรับประกัน
ราคาเท่านี้นะ
ถือว่า <laughs> ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคานะ ไม่ไม่เปรียบเทียบกับยี่ห้อที่สูงขึ้นไปกว่านี้นะ ผมว่าแม่งสูงสุดในท้องตลาดแล้วตอนเนี้ยสองปี ซึ่ง สอง ปีเนี่ยมองได้สองแบบ คือ ของแม่งทนแน่นอนอะไรประมาณนี้กับก็คือเป็นการ เรียกการตลาดก็คืออย่างที่ผมเคยบอกครับ ของมาหลังๆ ก็ต้องย่อมหาจุดเด่นของตัวเองขึ้นมา เพื่อคู่แข่งครับคู่แข่งสิ่งนี้คืออะไรลูกค้าแม่งได้ประโยชน์ผลประโยชน์ตกถึงลูกค้าแน่นอนครับ
ใช่
ในเมื่อมีการแข่งขันระดับโชคเนี่ย คนได้ประโยชน์คือลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตามันเป็นไงนะครับ โอเคมา มาดูกัน เบื้องต้น เนี่ยครับกล่องสีฟ้า เขียนหน้ากล่องไว้เลย Monotube System สามสิบสอง Level Soft and Hard ก็คือปรับได้ สามสิบสอง ระดับนะครับ ความความนุ่มแข็ง โอเค เรามาดูกันข้างใน เฮ้ย
อะไรกันครับเนี่ย
เห็นสีตกใจ คุ้นๆ เหมือนเคยใช้ นึกว่าโอลิน
เหมือนโอลิน
เหมือนโอลิน
บี ที โอ อ่ะ
เออเออเออคนเคยใช้ บี ที โอ อ่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนเหมือนเหมือนจริง ดูดิ เนี่ยครับ กระบอกสีเงิน สปริงเหลืองนี่คนคนเคยเล่นรถนี่รู้เลยครับ
โอ้เงินเหลืองนะ
วัสดุเป็นไงพี่
วัสดุ โอเค เดี๋ยวดูตัวถ้วยก่อน
ใจงง
อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียม คือปกติอะโช้คโช้คพวกเนี้ยครับ มันก็จะ คล้ายๆกันนั่นแหละ เนี่ยครับ พวก material พวกอะไรพวกเนี้ยครับ ก็จะคล้ายๆกันในในเปรียบเทียบกันเรื่องราคานะ คืออย่างที่ผมบอกครับ ราคาเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งอย่าง อ่า นี่ให้มาเลย อันนี้ อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้ของเดิมแล้ว ก็คือใช้อันเนี้ย ลองได้เลย คือบางรุ่นก็เรายังต้องใช้ของเดิมอยู่ แต่อันนี้คือทำมาให้เลย ไม่ต้องใช้ เนี่ยเห็นไหมยางก็จะมีมาให้เลย
แต่วัสดุดูดีนะ
ชอบสี โดย โดยส่วนตัวนะ
อืม
โดยส่วนตัวผม ผมชอบสีครับ เพราะว่า เออ มันก็ดู ดูแปลกตาเนี่ย ดูแปลกตาดี
เดี๋ยวเราไปลองใส่รถดู
อืมเดี๋ยว
ฟีลลิ่งเป็นไง
อ๋อ ลืมบอก เดี๋ยวดูสเปคเบื้องต้นก่อน เอ่อ เรามาดูค่า K สปริงกันดีกว่าว่าให้มาเท่าไหร่ นะเพราะก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับพอดีเพิ่งเอามาเสนอก็เดี๋ยวดู
Unbox พร้อมกันเลย
สปริงหน้าให้มา ห้า เค ยาว สองร้อย นะครับ
อือฮึ
อ่า ห้า เค สองร้อย ก็ถือว่าเป็นสเปครถรถพวกนี้แหละที่จะใช้ ห้า เค กันเป็นเรื่องประจำอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยสิ่งที่แตกต่าง ก็จะเป็นตัวนี้เลยซึ่ง สามจุดห้า เค ซึ่งเราไม่ค่อยได้เจอ ไม่ได้เจอได้บ่อยๆนะครับกับรถกับพวกแจ๊สกับพวกซิตี้อะไรพวกนี้ส่วนมากเราก็จะเจอกันเอ่อ สาม เค สี่ เค แล้วก็ข้ามไป ห้า เค เลย สามจุดห้า เค ตอนนี้รู้สึกจะมี Head Drive อยู่แบรนด์เดียวมั้งครับที่ทำ สามจุดห้า แล้วก็อันเนี้ยล่าสุดก็มาเป็นไอ้เจ้าตัว Caribbean เนี่ยนะครับที่ให้มา สามจุดห้า ก็ถือว่าเป็น สำหรับผมนะที่ที่ลองลองขับเล่นขับอะไรมาเยอะๆแล้วอ่ะก็ สามจุดห้า โดยโดยโดยจินตนาการเบื้องต้นก่อนมันน่าจะโอเคแหละเพราะว่ามัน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 ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งไม่นุ่มไปแล้วก็ไม่ได้แข็งไปอยู่ในสเปคกลางๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องไปลองก่อนเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันกันว่ามันจะดีแค่ไหนอะไรยังไงด้วยความใหม่ก็สไตล์เราอะครับลองให้รู้ จะได้มีข้อมูลไว้คุยกับลูกค้าว่าเออ มันเป็นยังไง feeling พื้นฐานมันเป็นยังไงดีไหมก็เดี๋ยวไปลองกับรถเราเหมือนเดิมครับเราไม่กล้าลองกับรถลูกค้าครับเพราะว่าเวลาเราลองรถค่อนข้างจะเละเทะพอสมควรโอเคเดี๋ยวไปลองเลยเดี๋ยวให้ลูกน้องติดตั้งแล้วเซตปรับเซตกัน
ติดตั้งเสร็จกำลังออกมาลองเป็นไงบ้างพี่
อืม
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยรถติดชิบหายเลยเนี่ย เดี๋ยวไว้พ้นช่วงนี้ก่อน ตอนนี้ลองอะไรไม่ได้ถ้าเกิดลองตรงนี้โชว์หาอะไรก็ดีผมบอกเลย ขับเร็วไม่ได้เร็วโห
ยังมาแทบไม่ทำงานเลยใช่ไหม
เออ นี่ข้างหน้าลูกระนาด เดี๋ยวเราไปลองลูกระนาดกันนะไปแบบ ความเร็วประมาณสี่สิบพอไปแม่งเลย <laughs>
โอเคนะ
ถือว่าเก็บไวอยู่นะ
ใช่
อ่าเมนนี้มีคนนั่งหลังอยู่ด้วยเดี๋ยวอันนี้เราจะเพิ่ม พอรถหลังเยอะครับเราอันนี้เราจะเพิ่มความเร็วประมาณหกสิบ ไปต่อแล้วครับไม่ต้องไปเบรก
รูดแม่งทุกลูก
อืม ไอ้โชคเทสอย่าไป
การทั้งสองปี
ใช่แล้วประกันทั้งสองปีครับผมขับไม่ไม่เถอะพังบริษัทก็รับผิดชอบ ก็เดี๋ยวเส้นนี้มันจะมีสะพานสูงๆอยู่นะครับเราจะลองดูว่าเวลาเราใช้ความเร็วแล้วมันขึ้นสะพานเนี่ย รถมันจะกระโดดไหมมันชอบแบบส่วนมากเราจะแบบที่เขาเรียกโดดคอสะพานแล้วเป็นไงอะไรเงี้ย
กระดอนกระเด้ง
อ่าแต่อันนี้ก็คือคอสะพานมันไม่ ไม่ได้หักมากแต่ว่าก็ก็นี่อยู่เดี๋ยวลองกันก่อน
ความเร็วสูงหน่อยนะพี่
ไป
ดีนะ
อืม ไม่ ไม่เหินแล้วก็ไม่ไม่หัวกระดก
ไม่กระดอนนะก็ถือกล้องอยู่กล้อง <laughs> ไอ้ขาไม้แบตหมดยังกล้องยังไม่หล่นนี่ใช้ได้อะ โอเคเลย แต่ราคานะ
ใช่ อ่ะทีนี้จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อ นี่แหละ เอาลองดู นี่แหละ
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยตรงนี้เจ๋งว่ะ ก็ไปทดลองขับกันเรียบร้อยนะครับกับแบรนด์ในเจ้า Caribbean นะครับ ก็ความเร็วสูง ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปลองกันแล้วก็ความเร็วสูงสูงเลยแหละเจอพวกคอสะพานคออะไรพวกเนี้ยก็ถือถือว่าโอเคเลยความเร็วสูงแต่ก็ เอ่อพอเจอความเร็วต่ำที่เจอถนนที่ค่อนข้างจะขรุขระเออใช้คำว่าขรุขระดีกว่าก็ ด้วยความเป็นโมโนส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยราคาโช้คที่ไม่แพงมันก็ จะเก็บรายละเอียดไม่ค่อยทันอยู่แล้ว มันก็ตามราคาที่ผมเคยบอกแล้วครับถ้าเกิดมันเก็บได้ทันโช้คแพงก็คงขายกันไม่ได้หรอก
มันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป
อ่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแล้วก็ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่เจอเลยคือนี่ครับ เมื่อลงสุดเกลียว นี่ ถ้าเกิดถ้าเกิดภาษาภาษาวัยรุ่นกี่นิ้วครับพี่ สี่สี่นิ้วจะห้านิ้วอะไรก็ได้
เฮ้ยสอดทางนั้นเหรอพี่
เออไม่สอด
อีกทางนี่
นี่เอาเอาภาษาวัยรุ่นเลยนะจะได้คุยกันได้ง่ายหน่อยสามนิ้วสามนิ้วเราเรียกสามนิ้วสอดสองนิ้วสอดสอดอย่างนี้นะครับพี่ไม่ใช่ไปสอดกันอย่างนี้นะแปดนิ้วก็ไม่เต็ม
อ่าฮะ
นี่ประมาณสามนิ้วสอดลองจิ้มจิ้มกันดูอันนี้สุดเกลียวนะ สุดเกลียวโดยไม่ถอดแหวนต้องแยกก่อนสุดเกลียวโดยไม่ถอดแหวนประมาณสามนิ้วสอดถ้าเกิดตลับเมตรโก้ตลับเมตรมาหน่อยเอาเอามาตรฐานหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราช่วย
นิ้วนิ้วพี่กับนิ้วผมก็ไม่เท่ากันแล้วครับ
นิ้วผมกับนิ้วตากล้องแม่คนละนิ้วแล้ว โอเค
ไม่รู้
เดี๋ยวถ้าเกิดเราใช้ตลับเมตร ตลับเมตรอันนี้ยางซีรีส์ห้าห้านะครับหนึ่งเก้าห้า ห้าห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเซนวัดจากขอบล้อขึ้นไปถึงขอบบอดี้รถห้าสิบห้าเซนซึ่งผมบอกเลยสไตล์นี้ ถ้าเกิดสุดเกลียวโดยที่เรายังไม่ถอดแหวนนะ วัยรุ่นไม่เอาแน่นอน แต่ถ้าเกิดถอดแหวนเนี่ยมันจะลงมาอยู่ประมาณเอ่อ ห้าสิบสามได้อยู่ถ้าเกิดในกรณีเราถอดแหวนออกนะครับ ถอดแหวนออกก็จะอยู่ประมาณห้าสิบสามหรือ ห้าสิบสามจุดห้า จะอยู่บนไต่ๆอยู่ประมาณนี้ในกรณีถอดแหวน แต่เมื่อกี้เห็นว่าทางบริษัทบอกว่า สำหรับสายเตี้ยก็จะทำเป็นแอดแอดเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอุปกรณ์ ถ้วยขึ้นมาอีกตัวหนึ่งสำหรับรถเตี้ยเลยผมว่าถ้าเกิดเราทำทำออกมาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ได้อยู่ ประมาณนี้นะที่ที่บริษัทแจ้งแจ้งมาเมื่อกี้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ข้างหน้าเนี่ยปัญหาตัดไปเลยครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้สามารถลงได้อีกประมาณสองเซนหรือเซนครึ่งเนี่ยครับก็คือสามารถแบบจมซุ้มได้เลยข้างหน้าข้างหน้าคือตัดไปเลยครับปัญหาไม่มีที่ที่เจอตอนนี้คือข้างหลังเนี่ยในกรณีสุดเกลียวแต่ถ้าเกิดว่าณช่วงนี้ ใคร รออุปกรณ์ไอตัวเสริมของทางบริษัทไม่ไหวก็ใช้วิธีถอดแหวนออกก่อนนะครับถอดแหวนออกได้หนึ่งตัวหรือจะเอาเตี้ยงไปอีกทีนี้เราก็ต้องวัดใจถอดสองตัวเลยก็คือให้เหลือแต่ถ้วยไว้ถอดถ้วยไม่ได้นะครับถอดถ้วยออกนอกโลกเลย ก็ประมาณนี้ กับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แต่ว่าจุดเด่นของแบรนด์นี้คือ รับประกันสองปีถือว่าคุ้มครับก็ง่ายๆอย่างที่ผมบอกครับขับไปเถอะครับสองปีมีประกันไม่ต้องไปซีเรียสขับไปด้วยความสบายใจ โอเค
ฝากไว้เป็นทางเลือกแล้วกัน
อืมเป็นโช้คทางเลือกอีกตัวหนึ่งครับว่าคืออย่างที่ผมบอกคือ การแข่งขันของตลาดโช้คเนี่ย ในเมื่อเขามีในระดับระดับเจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์แข่งขันกันเองสุดท้ายคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือตัวลูกค้า เพราะว่าเรื่องราคาเรื่องคุณภาพ ทางทางทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ต้องมีการแข่งกันอยู่แล้วสุดท้ายผลประโยชน์ก็ตกมาอยู่ที่พวกเรานี่แหละครับที่จะได้มีตัวเลือกโช้คที่มากขึ้นกับงบประมาณที่หลายๆหลากหลายเลยครับหมื่นต้นต้นหมื่นกลางสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกครับสุดท้าย ผู้ใช้ user ก็คือได้ผลประโยชน์ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับเพราะว่าอันนี้ก็มืดแล้ว ไม่มีอะไรโดยรวมถือว่าโอเคก็คือข้อเสียอย่างที่ผมบอกครับก็ หลักๆก็คือวัยรุ่นอาจจะไม่ happy กับเรื่องความสูงด้านหลังเพราะเราไปต่อไม่ได้ในกรณีที่เราไม่ถอดแหวนก็ต้องรออุปกรณ์เสริมจากบริษัทซึ่งน่าจะไม่กี่วันนี้หรอกก็คงได้มา
โอเค
จบ ไว้รอคลิปหน้าครับไปดูกันว่าเราจะมี โช้คตัวไหนหรืออุปกรณ์อะไรที่เราจะมาทดสอบเล่นกันอีกนะครับโอเคไว้เจอครับผมสวัสดีครับ